ตอนนั้นที่ผม ยืนอำนวยการจราจรอยู่ แล้วมีรถรถรับส่งนักเรียนของมินิบัส ขับมาแล้วก็ มาจอดตรงหน้าแล้วก็ ครูพี่เลี้ยงก็อุ้มเด็กลงมา ขอความช่วยเหลือเด็กคนนั้นก็กำลังชักกระตุกอยู่ ผมก็มองไปที่เด็กก็เห็นเด็กตัวซีดแล้วก็ ตาเหลือกแล้วก็ผมก็โอ้โหแล้วสอบถามว่าจะไปโรงพยาบาลไหน บอกไปโรงพยาบาลนวะต้องไปกลับรถมาอย่างเงี้ย ผมก็เลยมาดูอาการแล้วน่าจะไม่ไม่ทัน ก็เลยตัดสินใจอุ้มอุ้มเด็ก แล้วก็วิ่งขึ้นสะพานลอย วิ่งข้ามสะพานลอยมาฝั่งโรงพยาบาล ทางนวนคร
ตอนนี้อ่ารู้ไหมครับว่าอาการเด็กเป็นยังไงครับ
ตอนนี้คือทราบเบื้องต้นว่าอาการปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วเรารู้สึกรู้สึกดีใจไหมครับ
ครับ รู้สึกดีใจมากที่เราได้ช่วยเหลือเด็ก ได้มีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือ เพราะว่าถ้าไม่ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีเด็กอาจจะ เป็นอะไรมากกว่านี้ รู้สึกภาคภูมิใจมาก ในครั้งนี้ หนึ่งอาทิตย์ต้องทำบุญทุกวันพฤหัสนะใส่บาตรแล้วก็ ปล่อยปลาทุกทุกหนึ่งเดือนต้องปล่อยปลา เป็นโครงการของท่าน จราจรเรา ทำให้เรามีจิตใจดีขึ้น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ มีความสุข ครับผม